แม่แอฟรีวิวน้องปีใหม่เรียนออนไลน์พีคสุด ตั้งฉายาให้ลูกแบบนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าช่วงนี้โรคโควิด -19 ระลอกที่ 3 กำลังระบาดอย่างหนักเลยล่ะค่ะ ทำให้สถานศึกษาต้องปิดทำการศึกษาชั่วคราว ในที่นี้ก็รวมไปถึงลูกสาวแม่แอฟ ทักษอรน้องปีใหม่นั่นเองค่ะ ก็ต้องเรียนออนไลน์อยู่ณตอนนี้ คุณแม่แอฟก็ได้มากล่าวถึงน้องปีใหม่เอาไว้ว่า ตอนนี้น้องปีใหม่กำลังเรียนออนไลน์อยู่ ก็เรียนหลายวิชา ซึ่งมีวิชาหนึ่งเป็นวิชาเลข ปกติน้องปีใหม่คิดว่าวิชาเลขนั้นยาก แต่คุณครูสอนสนุกมาก มีรางวัลให้กับโจทย์ทุกข้อ รางวัลนั้นก็คือคุณครูวาดรูปในคอม ลงสีแบบน่ารักน่ารักส่งมาให้ ซึ่งน้องปีใหม่ดีใจมาก วันนั้นแอฟได้คุยกับลูกว่าเหมือนลูกหมา เพราะน้องปีใหม่นั่งจ้องอยู่หน้าคอมดีใจเหมือนกระดิกหาง คุณแม่แอฟรีวิวซะน่ารักเชียวค่ะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ